สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่าอีกแล้ว คือเก่าคือเก่า เฮาสิพามาเบิ่งถั่วงอกเนาะจ้ะเนาะ วันนี้วันแรกเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันมันสิเป็นแบบใดเนาะ เราจะมารดน้ำเขาด้วยนะเพื่อนๆ เพ่งเวงเพ่งเวง เปิดผ้าม่านกั้ง โอ้ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง เขาเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง ดู ถั่วงอกเริ่มออกแล้ว ดูดูพี่น้อง ดูค่ะดู มี มีรากงอกออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุกอันเลยค่ะนี่ ถั่วงอกก็เริ่มงอกแล้วอ่ะ โอ้ ดีใจจังเลย นี่ ออกทุกอันเลยค่ะ นี่นี่นี่ออก ออกทุกอันเลย เห็นบ่เพื่อนเพื่อน ออกทุกอันเลยค่ะ เราจะมารดน้ำเขาด้วยบัดนี้ค่ะ <coughs> รดลงไปเลยเนาะ รดน้ำ วันแรกเด้อค่ะเนี่ย วัน วันที่หนึ่ง สาม คิดว่าสามมื้อก็น่าสิกินได้แล้วเนาะ เรารดน้ำเช้าเย็น สาม สามมื้อเนาะจ้ะ เช้าเที่ยงเย็น สามมื้อเนาะ เราก็จะได้ถั่วงอกกินแล้วเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อเขาแล้วจ้า เรางอก เรา เราปลูกเองเลยจ้ะ แล้วเราก็จะเอาผ้าสีดำนี่นะคะ ชุบน้ำหมาดๆปิดเขาอีกค่ะ บ่ให้เขาโดนแสงค่ะ เขา เขาโดนแสงค่ะ เขาสิบ่ขาว เขาสิเป็นต้นเขียวอ่ะ ต้นเขียวค่ะ เขาสิเอาผ้าชุบ ชุบน้ำหมาดๆแบบนี้เนาะ ปิดเขาไว้อีก นะคะ อ่า เฮาก็สิ ตอนเย็นเฮาก็สิมารดน้ำอีกเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาเปิดให้ชมว่าถั่วงอกเฮา งอกค่ะงอก งอกอย่างสวยงามเลยค่ะ ต่อไปเราจะมีถั่วงอกกิน เราไม่ต้องซื้อเขาแล้ว ก็จะเพาะไว้กินเองเนาะค่ะ ถ้าเบิดแล้วเราก็เพาะใหม่เนาะ เอาไว้ผัด เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ตามอัธยาศัยเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เราปลูกเอง อ่า ปลอดสาร บ่ได้ใส่สารฟอกขาว บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยค่ะ ใส่น้ำอย่างเดียวเลยค่ะ น้ำของเราจากธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ รดน้ำสามมื้อสามเวลา อ่ะ เราสิปิดเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง เอาผ้าสีดำเนี่ยปิดค่ะ มันสิได้มืด มืดมืด พอมืดแล้วก็ถั่วงอกเขาก็สิทำงานของเขาอยู่ในความมืดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูวันต่อไปพรุ่งนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ว่าจะงอกได้ได้ยาวแค่ไหน วันนี้เราให้น้ำตอนเช้าเนาะ อ้าว ก็บ่เช้าแล้วเด้ล่ะเนาะ เที่ยงแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาให้ตอน ตอนให้สามมื้อนะคะเพื่อนๆ ให้สามมื้อสามเวลาเนาะ เขาว่าหด หดน้ำหลายก็แฮ่งดีเด้จ้ะ มันสิได้งอกไวโตไว แต่เราจะลดแค่สามมื้อสามเวลาก็พอเนาะเพื่อนๆ มาดูกันวันต่อไปว่าจะเป็นยังไง อย่าให้เขาโดนแสงนะคะเนาะ ถ้าเขาบ่โดนแสงเขาจะอ่า ขาวอวบ ถ้าเขาโดนแสง เขาสิงอก งอกใบออกมาเป็นเขียวๆนะพี่น้อง ต้นก็สิบ่อวบ ต้นก็สิเป็นยาวๆเนาะจ้ะ ก็สิบ่อวบ เดี๋ยวเรามาดูกันวันพรุ่งนี้ ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะค่ะเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณย่านำเด้อสาระดีๆเนาะค่ะเพื่อนๆ เอามา อัน เอา เอาถั่วเขียวนะคะ มา มาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง คืนหนึ่งแล้วเราก็เอา เอา อั่น ผ้าขาวบางเนาะ มีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบาง บ่มีผ้าขาวบางก็ใช้ อั่น อ่า กระดาษทิชชู่เนาะ แต่ว่าผ้าขาวบางดีที่สุด กระดาษทิชชู่เราก็บ่รู้ว่าเขาสิมีสารมีหยังแหน่เนาะ กระดาษ อ่า แนะนำให้ใช้ผ้าขาวบาง หรือไม่ก็กระสอบป่านน่ะค่ะ กระสอบข้าวกระสอบป่านบ้านเราอะมาตัดเป็นกลมๆเนาะจ้ะ วางไว้ อ่า รากเขาก็สิได้แทง แทงลงไปในกระสอบป่านได้ ตัดรากแล้วก็ผัดได้เลยน่ะค่ะ เพราะว่าเราบ่มีสารฟอกขาว เราไม่ต้องใส่สารฟอกขาวนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำการผัด อ่า ผัดใส่เต้าหู้ ผัดเต้าหู้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ผัดไทย ได้ถั่วงอกเราเนาะจ้ะ ไปซื้อเขาสิบบาทก็ เขาก็บ่ค่อยอยากขายเดะค่ะ สิบบาท เราพอขายถั่วเขียวถุงหนึ่ง อ่า ถุงหนึ่งยี่สิบแปดบาท โอ้ย ทำได้ ทั้งต้มถั่วเขียว ทั้งเอามาเพาะปลูกได้เลยค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะเลย อันนี้เราใช้แค่ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งโลนะเพื่อนๆ ใช้เศษ เศษของครึ่งโลเนาะ เศษของครึ่งโลแล้วเราก็เอามาเพาะปลูก ครึ่งโลมันก็จะมี ห้าร้อยกรัมเนาะ เราก็จะใช้แค่สองร้อยห้าสิบกรัม เผลอๆไม่ถึงด้วยค่ะเพื่อนๆ ย่าก็ไม่ได้ชั่งเนาะ ได้เยอะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม อ่า คุณย่าพูดให้ฟังเด้อจ้ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามนะคะ เราจะได้มีถั่วงอกกินกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ค่อยมาตามกันใหม่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า